เอาว่าตอนนี้ผมกดเข้าเซิร์ฟมาก็จะโดนไล่ฆ่าละ ดูดิ มันตามเราอยู่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะผมกดเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็นเซิร์ฟคุ้มคลั่งนะ เวลาก็ ยี่สิบแปด ชั่วโมงก็ใกล้จะเป็นเวลาที่เหรียญตกครับ แล้วเราก็จะมาหาลงชิงเช่นเคย แต่ก็วันนี้ก็น่าจะหาทีมนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ เราก็ต้องกำจัดตัวนี้ก่อนเนี่ย มันไล่เราอยู่ แต่ก็ต้องเจอ step นี้ มาดิ สูตรเดิมครับ นี่ไง วิ่งตัดหน้า มาดิ เฮ้ย โอ้โห ไปไม่ถึง แล้วเราก็มีแค่แท่งไม้ และมันก็ปืนลูกซองนะ ระหว่างนี้ครับ มาดูกันว่าศึกปืนลูกซองกับแท่งไม้เนี่ย ใครจะอยู่รอด เฮ้ย แต่ลูกซองนี้มันก็มีแค่สองนัดนะ เดี๋ยวพอมันยิงหมดสองนัดเราก็วิ่งไปตีได้ครับ ตอนนี้หนึ่งนัด ฟึบ โอ้ย ไม่โดนว่ะ โอ้โห ยากเกิน นี่ไงสองนัดละ นี่ไง ดูดิ เอาดิ สวย อีกทีเดียว เฮ้ย แล้วก็ไม่ตายด้วย นี่ไง แล้วก็ตายไปซะ แต่ก็เช่นเคยก็นี่เป็นลูกซองล็อกนะ แล้วก็ตีไปก็ไม่ได้ปืนเช่นเคยไป แล้วก็ไปดีกว่า ตอนนี้ผมพิมพ์หาตี้ไปละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะเชิญมา และเราก็ เดี๋ยวใครเชิญมาแล้วก็ไปชิงกับคนนั้นเลยครับ หวังว่าคนที่เชิญนี่จะมีปืนนะ จะให้ไปกับลูกซองก็ไม่ไหวเนี่ย เอาว่า ตอนนี้ก็มีคนเชิญมาละ แล้วก็รับไป นี่ แล้วก็เป็นคนเดียวด้วยนะ อย่างนี้ก็สวย แล้วก็อยู่ใกล้ๆด้วยครับ เฮ้ย เอาว่ะ เริ่มมีคนเข้ามา ตอนแรกก็คนเดียว ตอนนี้ก็มากันทั้งบ้านเลยครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าคนเดียวนะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนกันเข้ามา แล้วก็มา มีแค่ไหนแล้วก็เล่นแค่นั้นนะ แต่พวกนี้ก็น่าจะมีปืนอยู่ครับ เมื่อกี้ก็เห็นมันยิงฮอเนี่ย ก็ มีปืนหนักก็พอละ แล้วก็จะได้ไปชิงกัน เฮ้ย เอาว่า มีหุ่นยนต์ด้วย อย่างนี้ก็ใช้ได้สิ เดี๋ยวมาทำแคมป์ก่อน แล้วก็จะเอาปืนลูกซองเนี่ย แล้วก็เอาชุบด้วยนะ มาทำแป๊บหนึ่ง แล้วก็เผาไป นี่ ทำปืนลูกซองแป๊บหนึ่ง ได้มาละ โอเค อย่างนี้ก็สวย แล้วก็มีปืน เอ เค ใช้ครับ เดี๋ยวมายิงฮอนะ เห็นพวกนี้เขาก็ยิงฮออยู่เนี่ย แล้วก็มากำจัดฮอกัน ตอนนี้ก็เหลืออีก สิบแปด นาทีครับ กว่าที่เหรียญจะตกนะ แล้วก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ แล้วก็วิ่งเล่นก่อนนะ ตอนนี้ใกล้พังแล้วว่ะเราก็ต้องลากมา ทางนี้ แล้วก็เรียบร้อย ตกไหนวะน่ะ มันตกในน้ำปะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ คือถ้ามันฮอตกในน้ำเนี่ยไฟมันก็จะมีเปล่าวะ มาดูดิ นี่ ในน้ำปะ อะไรก็ในน้ำครับแต่ก็ยังมีไฟลุกอยู่นะ ของจริงนี่แหละครับเกมที่สมจริง เดี๋ยวมารอไฟหมดนะแล้วเราก็ไปดูว่าจะมีของอะไรบ้าง เฮ้ยเอาว่าดูดิ มันมีฮอระเบิดครับอะไรก็มีคนมา อะไรก็ตายไป ตอนนี้ไฟก็ดับละ เดี๋ยวมาดูของตัวนี้เนี่ยมีของอะไรบ้าง นี่เอาว่า ใช้ได้อยู่ แล้วก็มีเสื้อไฮครับไป ตอนนี้เราก็ยังใส่แค่เสื้อกระดูกเนี่ยผมได้ของชิงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เซตนี้ครับแล้วก็ไปชิง เราได้เสื้อไฮมา เดี๋ยวไปเก็บของที่เหลือก่อนละกัน เฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย เอาว่า และคนขี่นี่มันล่องหน ดีนะที่เป็นลูกซอง นี่อะไรก็ร่วงไป ถ้าเป็นปืนหนักนี่เราตายละ บ้านนี้มันมีคนว่ะ อะไรก็อยู่ในบ้านนะ แต่ว่าตอนนี้เหรียญก็ใกล้จะตกเลยครับ ก็ เหลืออีกแค่สองนาที เดี๋ยวเราก็มายิงเล่นที่บ้านนี้เนี่ยเผื่อว่าจะได้ของมานะ มันอยู่ในบ้าน ดูดิ จะออกมาไหม เฮ้ย มีคนโดนป้อม เอาว่ามันออกมาละ นี่ไง มันออกมายิงหุ่นยนต์นะ อย่างนี้เราก็ต้องดักครับ แล้วก็เอาปืนมันมา แล้วก็จะได้มีปืนตอนที่ชิงเนี่ย เอาดิ มันเรื่องอะไรวะน่ะ แล้วก็มีป้อม เอ เค นะ เราจะไปไม่ได้ เฮ้ย เอาวะ ตอนนี้มันเปิดบนหัวเรานะ ไม่รู้ว่าจะเห็นเราเปล่า เฮ้ย แล้วก็โดดลงมาอย่างนี้ก็สวย เราได้มาแล้ว ได้ เอ เค แล้วก็เสื้อเหล็กเต็ม ใช้ได้เลยทีเดียว นี่ ตอนนี้มันเปิดตรงนี้นะ เราก็ต้องไอ้นี่หน่อย ทำให้สูงกว่ามันแล้วก็ยิงมันนะ ขออีกเซตหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือสามสิบวิ แล้วเหรียญก็จะตกละ ที่ผมว่ามันต้องออกมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บของได้เปล่ามันก็ ถ้าออกทางนี้ก็จะอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วก็เรียบร้อย ปืนยูซี่ปะ ตอนนี้ airdrop ก็ตกพอดีนะ เดี๋ยวเราก็ไปครับ มันก็ตกที่ค่ายโจรเนี่ย ก็ bandit นะ แล้วก็ต้องวิ่งไป แต่ฝั่งเราก็มีหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่งเนี่ย แล้วผมก็มีของชิงอยู่นะ ยังได้มา มา เราก็วิ่งยาวเลยทีนี้เนี่ย เอาว่า อย่างนี้ผมว่าเราก็ได้ขี่ละ มาดิ เดี๋ยวผมเป็นคนนั่งแล้วกัน แล้วก็ชาร์จพลังให้ด้วยเลยเนี่ย เราก็จะได้ถึงไวๆหน่อยนะ มาแล้ว
Wait for me.
เดี๋ยวผมก็จะลงไปทำแคมป์ก่อนนะ แล้วก็เอาแคมป์ส่วนตัวพอง่ายๆ แล้วก็เล็กๆพอ เฮ้ย แล้วจะมาสร้างที่เดียวกับผมเลยเหรอ ผมว่าจะปิดตายนะ อย่างนี้เอาตรงนี้ไปแล้วก็ไปสร้างอีกที่ดีกว่า แล้วหุ่นยนต์ที่จอดอย่างนี้เลย เดี๋ยวมีคนมาที่จบเลยนะ เราขี่ก่อนแล้วกันครับ และไม่ทำต่อด้วยนะ ผมนึกว่าจะสร้างแคมป์ครับ อย่างนี้เราก็ทำเองแล้วกัน แล้วก็ทำไปแบบง่ายๆพอ แล้วจะมีคนมาปะเนี่ย ขอ ตอนนี้ได้จะมาถึงแค่สองคนนะพวกเราเนี่ย มีผมแล้วก็กับอีกคนในทีม เฮ้ย เอาว่าดูดิ มีหุ่นยนต์มา และผมยังไม่ได้ตั้งเตียงเลยก็ยังไม่ได้ทำแคมป์ด้วย ส่วนเพื่อนในทีมเราก็ปลดตัวเนี่ย ของจริงแล้วทีนี้ นี่มาแล้ว เฮ้ย เอ้า แล้วก็หลับเฉยเลย อย่างนี้เราจะอยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ได้ตายแน่ เอาว่าทางนี้มีเสียงปืนเดี๋ยวเราก็ไปยิงก่อนนะ แต่ผมนี่ยังไม่ได้ตั้งเตียงเลยนะ แล้วแคมป์ก็ยังไม่ได้สร้างครับ แต่ว่าต้องเอาก่อนละกัน นี่ไง ก็ตายบนบ้านนะ สวย แล้วเปิดก่อนเลยครับ คนในทีมเรานี่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างเนี่ย เฮ้ยหุ่นยนต์มาละ ตอนนี้ผมต้อง save ตัวหน่อยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปทำแคมป์ แล้วของทุกอย่างที่ผมยิงมาได้เมื่อกี้ก็อยู่ในตัวเนี่ย เตียงก็ยังไม่ได้ตั้ง ตอนนี้มีตัวอยู่ในแคมป์ว่า แต่ผมไม่อยากลงไปเลยนะ แล้วก็ไปที่นี่ดีกว่า ไปดู airdrop นะ แล้วหุ่นเราจะรอดปะเนี่ย ตอนที่ผมขับนี่มันเลือดมันก็น้อยอยู่แล้วนะ มา เราต้องถอยเลยครับ เดี๋ยวไปดูกล่อง airdrop ว่าเหลือกี่นาที ตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย นี่ ตอนนี้ก็สามนาทีละ เดี๋ยวไปฉีดยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้หุ่นเราก็เลือดแดงเลยว่ะ เพราะว่าโดนยิงมาก็ เดี๋ยวก็น่าจะพังเลยเนี่ย แต่เตียงผมยังไม่ได้ตั้งเลยนะ เดี๋ยวมาเอายาให้เพื่อนในทีมครับ เห็นขอมา ตอนนี้เราก็ต้องแอบแล้วว่ะ
Supplies are here.
เพราะว่าหุ่นเราก็เลือดเป็นหลอดแดงละ เดี๋ยวโดนยิงเอาก็จะระเบิดเอา แต่ว่าแอร์ก็ใกล้จะเปิดละ
Supplies are here.
เดี๋ยวมารอดูแถวนี้แล้วกันนะ แต่พวกอื่นนี่ไปไหนหมดวะเนี่ย ตอนนี้เห็นแต่หุ่นนะ ดูดิ มาแล้ว แล้วมันยิงเรา โอ้โห แล้วเลือดเราดูดิ เลือดเหลือน้อย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตั้งเตียงเลยนะ แต่จะตั้งไม่ได้ครับเนี่ย แต่ก็มา เราเอาให้สุด ผมว่าเราต้องถอยเลยว่ะ ตอนนี้ใกล้ระเบิดละ เราก็ต้องจอดเลยก็วิ่งเอา ที่ผมว่าถ้าผมลงนี้ผมตายแน่ เพราะว่าหุ่นมันมันก็มีนี่ไง มีบ้องนะ แต่ถ้าอยู่ในหุ่นผมก็ตายเนี่ย เพราะว่ามันจะระเบิดแล้วดูดิ ยังไม่หยุดเลย ลงดีกว่านะ ไปแล้ว โอ้โห แล้วตรงนี้ก็มีเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยโดนบ้องหุ่น โหแล้วก็ซ้ำไปด้วยนะ แล้วผมก็ไม่มีเตียงด้วย ผมว่าไม่น่าจะมีคนมาดึงผมได้ละ มา เดี๋ยวมาสุ่มเกิดนะเผื่อว่าผมเกิดมาใกล้ๆของเจ๊ง แล้วผมจะทันไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นรูปแอร์อยู่นะเหรียญก็ยังไม่ได้เกิดเนี่ย มา กว่าจะเกิดใกล้เมืองมันก็มีคนได้เหรียญไปละ แต่ไปดูศพผมเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีคนเก็บไปยังนะ ยังอยู่ไหม นี่โอเคสวยของยังอยู่ดี เก็บมา ที่ผมไม่มีเตียงนะถ้าผมมีอะไรก็มาเก็บได้เนี่ย แล้วก็เก็บมาแล้วก็ไปยิงต่อแล้วกัน เมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่ข้างหน้าเราว่ะอะไรก็เป็นปืนหนักด้วยนะ อย่างนี้เราก็ได้บวกต่อ แล้วเราก็โดดไปแบบเนียนๆ ยังอยู่ปะ เมื่อกี้เสียงปืนก็มาจากแถวนี้เลยนะ เฮ้ยนี่ มีรอยเท้าขึ้น บอกเลยครับว่าอยู่แถวนี้ นี่ข้างหน้าว่ะ ไป แล้วผมก็ได้ของมาครบเลย ของจากที่ผมเอามาเมื่อกี้เนี่ย เสียดายที่เราไม่มีเตียงตอนแรกนะตายแล้วคือจบเลย อ่าเห็นแล้ว แล้วหุ่นยนต์นี่คืออยู่ข้างหน้าเรา อย่างนี้ต้องยิงด้วยบ้องว่ะ เอาไปกิน นี่อะไรก็ไม่โดนใครด้วย ถ้ามีตัวอยู่ข้างๆนี่โดนเลยนะ มันมาละ เดี๋ยวมายิงหุ่นยนต์ครับ มาปะ นี่มาแล้ว เฮ้ยเอาว่าไฟลุกแล้ว แล้วก็เรียบร้อยเราแตก เอามาดิเพื่อน นี่ไง ของจริงว่ะ มาแล้วก็เป็นไงกันบ้างครับเซิร์ฟนี้เนี่ยก็นัวอยู่นะถือว่าได้เล่นครับแต่เราก็ไม่ได้เหรียญนะเพราะว่าผมตายไปก็ไม่มีเตียงเนี่ย เราก็เลยเกิดไปเสริมไม่ได้กว่าจะเกิดมาที่เมืองทีคือเหรียญมันก็แตกไปละเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับทุกคนไว้เราก็แค่เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ